สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาเกดมาอัปเดตในส่วนตัวรถ ECOCAR ค่ะ ที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้คลิปนี้นะ ใครอยากได้ ECOCAR ของค่าย Honda ไปต้องไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าขาเกดอยู่กับตัว HONDA BRIO AMAZE นะคะ ได้เป็นตัว 1.2 รุ่นตัว V เลยนะ เป็นตัวรุ่นท็อปค่ะ คันนี้นะมาในรุ่นของตัวปี 2013จน2014 ตัวเกียร์ออโต้และราคาถูกมากเลย จากราคาหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ 238,000 บาท คุณพี่ขาวันนี้คลิปนี้นะเกดให้ราคาพิเศษเลยอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดค่ะที่ 0635064777 นะคะ ทาง Line @Official จะเป็น SIKS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว ECOCAR คันนี้นะร่องรอยการใช้งานคันนี้ถือว่าน้อยมาก แล้วก็เม็ดสีทุกอย่างสวยหมดเลย ไฟด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ทีมช่างของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อย คันนี้พร้อมใช้งานลูกค้าใครอยู่แถวนี้มา test drive ทดลองขับได้ค่ะ ห้องเครื่องได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อนค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะ คันนี้จะได้เป็นตัวรุ่นระบบเบรกแบบ ABS แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงแล้วฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการไขเช่นเดียวกันนะ พวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยสติกเกอร์เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาทมอกทุกอย่างอยู่ครบค่ะพี่ๆค่ะ ด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่า ด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยจริงๆ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานมาค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น 175/65 ค่ะ ล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวขอบ 14 นะ ในส่วนตัวภายในค่ะพี่ๆค่ะภายในคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีเบจทุกแถวตอนเลยร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะ พวกหัวน็อตหมุดเพจนะคะ ต่างๆเนี่ยไม่มีการขัดใดๆเช่นเดียวกันไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานค่ะซีลซอกน็อตได้เข้าประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้ภาษีพรบอัปเดตเป็นตัว 2568 ให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลย คือออกไปพร้อมใช้พร้อมขับค่ะพี่ๆขาใครอยากได้ECOCARนะราคาส่วนลดเยอะๆนะเอาคันนี้ไปได้เลย จากราคาหน้าป้ายนะคะ BRIO AMAZE จากราคาหน้าป้าย 238 เอาไปแค่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงแค่ 4,000 นิดๆค่ะ ตลอดอายุสัญญาเลย ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ และสำหรับตัวออปชันคันนี้จะได้เป็นตัวออปชันเดิมๆจากโรงงาน เครื่องเล่นนะเป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมโรงงานค่ะ เกียร์เดิมแอร์เดิมนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะคะคันนี้รถสวยสภาพดีเลยไมล์เพียงแค่ 118,000 กิโลเท่านั้นเองเฉลี่ยต่อปีถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยนะคะพี่ๆแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะคือเบาะแบบเท่มากสปอร์ตมากแล้วก็สวยร่องรอยการใช้งานน้อยจริงๆค่ะป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเก๋งแบบ 4 ประตูนะ ด้านหลังด้านท้ายนะคะ คุณพี่ขาก็จะมีในส่วนของตัวพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะเหมือนกัน มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยคือเก็บของได้เยอะแยะมากๆเลย หัวน็อตท้ายนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงหรือว่ารอยเป็นอาร์ต่างๆเนี่ยก็ไม่มีการขายใดๆเช่นเดียวกัน และคันนี้นะเขาจะมาพร้อมกับตัวระบบเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังนะคะ ให้ 2.2 ตำแหน่งค่ะพี่ๆขาใน 2 ตัวฝั่งขวามือของคนขับนะคะพี่ๆพวกสติกเกอร์บอกลมยางเนี่ยทุกอย่างก็อยู่ครบเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ก็สวยเหมือนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะซีลซอกนะคะ สวยๆไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกลูกค้าคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันด้วยกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบ central lock ให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในส่วนของตัว HONDA BRIO AMAZE คันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้เพราะว่าวันนี้ราคาถูกมากเหลือแค่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ตาม contact ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ หรือว่าเป็นทาง Line @official TSIKS1234 ก็ได้โปรโมชั่นนี้นะคะพี่ๆค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ